เขาน่ะมีเงินอันนั้นมีแต่ใจเจ้าเลยต้องไปอ้ายคงต้องจากลาถึงสิมีน้ำตาสิฮักษาเองอ้ายนั่งร้องไห้เลยแต่งมาเป็นเพลง เขาน่ะมีเงินอันนั้นมีแต่ใจเจ้าเลยต้องไปอ้ายคงต้องจากลาถึงสิมีน้ำตาสิฮักษาเองอ้ายนั่งร้องไห้เลยแต่งมาเป็นเพลง ความฮักเกิดจากคนสองคนแต่ว่าเลิกกันเกิดจากคนสองใจเพราะว่าเจ้านั้นมักคนรวยมักคนหล่อ หรืออ้ายดีบ่พออ้ายก็ยังสิฮักไปสิว่าอ้ายบ่สนอยากให้เจ้ามาเห็นใจอ้ายมีค่าขนมหรือว่าเจ้าอยากได้อิหยังอ้ายนี่พร้อมสู้ซนแค่คนธรรมดาบ่มีมนต์คาถาอ้ายนี่ฮักเจ้าหลายอยากสิบอกหน้ามนต์ย้านแต่เจ้าบ่สนเพราะว่าอ้ายมันจนเจ้ามันคนน่าฮักมันบ่คือหน้าผลมาฮักกับอ้ายอ้ายสิพาไปเล่นตมตกมาฮอดมื้อแลงอ้ายสิกล่อมเจ้านอนแล้วมาเขียนเป็นกลอนนำมาชีวิตจริงมันบ่คือละครให้เจ้าไปกับเขาซะเด้องามงอนเขาน่ะมีเงินอันนั้นมีแต่ใจเจ้าเลยต้องไปอ้ายคงต้องจากลาถึงสิมีน้ำตาอ้ายสิฮักษาเองอ้ายนั่งร้องไห้เลยแต่งมาเป็นเพลงเขาน่ะมีเงินอันนั้นมีแต่ใจเจ้าเลยต้องไปอ้ายคงต้องจากลาถึงสิมีน้ำตาอ้ายสิฮักษาเองอ้ายนั่งร้องไห้เลยแต่งมาเป็นเพลงความฮักเกิดจากคนสองคนแต่ว่าเลิกกันเกิดจากคนสองใจเพราะว่าเจ้านั้นมักคนรวยมักคนหล่อ หรืออ้ายดีบ่พออ้ายก็ยังสิฮักไปสิว่าอ้ายบ่สนอยากให้เจ้ามาเห็นใจอ้ายมีค่าขนมหรือว่าเจ้าอยากได้อิหยังอ้ายนี่พร้อมสู้ซนแค่คนธรรมดาบ่มีมนต์คาถาดวงเดือนและแสงดาวส่วนนำทางฮักเฮาสองคอยฮักเจ้าเฮาฮักกันขอให้สมดังใจหวังใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นให้สมดังใจหวังคนนี้เว้าจากใจน้องคนไข้บ่ตัวกันน้องสองคนมาหากันจนว่าตายชั่วชีวันดวงดาวและดวงจันทร์บ่มีวันได้เจอกันเจ้าอยู่ฟ้าอยู่ดินมันห่างกันคนละสันถึงตัวอ้ายบ่รอแต่ได้หักบ่ผิดหวังหากเจ้าจริงเว้าจากใจน้องคนไข้บ่ลับหลังที่อ้ายแต่งมาเป็นเพลงบ่ได้หวังว่าสิดังถึงเพลงมันบ่ดังขอแต่ฮักเฮาสมหวังโทษทีน้องนางอ้ายเป็นคนธรรมดาประชาชนคนทั่วไปมีแต่ให้มีแต่นาหากเจ้าจริงบอกเอาไว้ให้เจ้าพิจารณาถ้าได้หากับคนไข้บ่ต้องย้านว่าจะเสียน้ำตามีเงินอันนั้นมีแต่ใจเจ้าเลยต้องไปอ้ายคงต้องจากลาถึงสิมีน้ำตาอ้ายสิฮักษาเองอ้ายนั่งร้องไห้เลยแต่งมาเป็นเพลงเขาน่ะมีเงินอันนั้นมีแต่ใจเจ้าเลยต้องไปอ้ายคงต้องจากลาถึงสิมีน้ำตาอ้ายสิฮักษาเองอ้ายนั่งร้องไห้เลยแต่งมาเป็นเพลงถ้าเรื่องความฮักอ้ายยืนหนึ่งบ่ต้องสอบยังมีหวานใจและเจ้านั้นคือคำตอบถ้าเรื่องหัวใจข้อยนั้นมีเป็นกระสอบเจ้าบ่มักคนจนนั่นคือสิ่งที่เจ้าบอกเจ้าเป็นคนดีในใจอ้ายตลอดมาถึงแม้สิเฮ็ดให้ตัวอ้ายมีน้ำตาโทษที่น้องนางพ่อแม่อ้ายเป็นชาวนาขอโทษเจ้าแห่งอีหลีอ้ายเป็นคนธรรมดา